มาดูกันครับว่าเวลาที่เราจะเก็บเต็นท์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดนะครับของ Air Cruiser กันนะครับ ตัวนี้เป็นเต็นท์หลังคาที่ใช้ระบบท่อลมนั่นเองนะครับ ก็เขาเป็นรุ่นแรกของ Wildland เลยนะครับ โครงสร้างนะครับทำมาจากระบบ Air Tube ก็คือจะไม่มีโครงอลูมิเนียมแบบที่เพื่อนๆเคยเห็นมาก่อนนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยมีปั๊มลมไฟฟ้ามาให้นะครับ ติดอยู่กับตัวโครง Air Tube เลยนะครับ ประตูเนี่ยที่ให้มาใหญ่ถึงขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ โปร่งโล่งสบาย สามารถนั่งหน้าเต็นท์ได้แบบสบายๆ ไม่อึดอัดเลย มีไฟ แอล อี ดี ภายใน อ่า ตัวนี้ให้ไฟมาแบบจัดเต็มแบบรอบเลย ตัวนี้เนี่ยขนาดเวลากางนะครับ ความยาวอยู่ที่ สอง เมตร ห้า เซนนะ ก็คือ สองร้อยห้า เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรสี่สิบห้า เซนนะ เวลาเก็บอยู่ที่เมตรสี่สิบ แล้วก็ ความกว้างเนี่ยเล็กมากนะครับ ต้องบอกเลยอยู่ที่ เก้าสิบแปด เซนเท่านั้น แล้วก็ความสูงความหนาของตัวเก็บเวลาเก็บแล้วนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนครับ อ่า น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลนะครับ ผ้าเต็นท์ให้มาแบบเป็นผ้า หกร้อย ดี โพลีออฟฟอร์ด นะครับ กันน้ำอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวโครงสร้างที่เป็นระบบ Air Tube เนี่ยเคลือบ พี วี ซี อย่างหนาเลย ส่วนหลังคากันสาดนะครับ ใช้ผ้า Ripstop Poly Cotton เคลือบ พี ยู มาถึง สองพัน มิลลิเมตรครับ มาดูกันครับว่าเวลาที่เราจะเก็บเต็นท์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ แค่นี้เองครับ สองวิเต็นท์จะ เก็บแบบนี้เลยนะครับ อ่า ที่เหลือเราก็แค่มาจัดการพับ อ่า ก็แค่พับ แค่เรียกว่าจัดระเบียบหน่อยแบบนี้ครับ แล้วเราก็ พับตัว โครงขึ้นไปนะครับ เหมือนเต็นท์หลังคาทั่วไปคราวนี้ในชุดนะครับ เขาก็จะมีตัวหัวที่จุดบุหรี่มาให้ในชุด พร้อมกับตัวอะแดปเตอร์อีกฝั่งหนึ่ง เราก็เอาอะแดปเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับตัวปลั๊กแบบนี้ อ่า ส่วนปลายทางนะครับ เราก็ไปหาแหล่งจ่ายไฟของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น power box หรือว่าเป็น power station หรือว่า car charger ในรถนะครับ ที่เป็นหัวที่จุดบุหรี่ เราก็ทำได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวลาขึ้นหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ มานะครับ ระบบถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงนะ อาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานเบาๆนะครับ คือเวลาไปใช้งานจริงๆเนี่ยไม่รบกวนเต็นท์ข้างๆแน่นอนนะ ผมรับประกันเลย เสียงเนี่ยเบามาก เสียงคุยกันยังดังหมดเลย จะไม่เหมือนกับมอเตอร์ที่สูบเต็นท์เตียงนะครับ ที่อันนั้นคือเสียงดังวีนะ อันนี้คือเสียงแบบเบามาก อ่ะ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ขึ้นมาเร็วอีกนิดนึงนะ นี่ครับมาแล้วฝั่งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวรออีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาก่อน นี่หลังคาขึ้นแล้ว เดี๋ยวรออีกฝั่งหนึ่งขึ้นมานะครับ นะขึ้นมา สมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วตัวกันสาดหน้าต่างก็จะเด้งขึ้นเองด้วยนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือเป็น ปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ก็จะถูกติดมากับตัว โครงสร้าง Air Tube แบบนี้เลยนะครับ อ่าเพื่อนๆไม่ต้องหาปั๊มลมมาเลย แล้วก็เมื่อตัดการทำงานนะครับ ตัวปั๊มจะมีเสียงดังตืดตืดตืดนะครับ ก็คือเป็นการตัดการทำงานแปลว่าปั๊มเต็มแล้วนั่นเอง แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเป็นโครงสร้าง Air Tube ของเต็นท์ตัวนี้นะครับ ผ้า พี วี ซี อย่างหนานะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับที่แขวนตะเกียงแบบนี้ สามารถเอาตะเกียงมาแขวนภายในก็ได้นะครับ แล้วก็ตะเกียงตรงนี้เนี่ยสามารถปล่อยพลังงานจากตะเกียงมาให้กับตัว ไฟ แอล อี ดี เส้นที่ติดมาให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่า อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านกันเลยนะ แล้วก็ตัวหลังคานี่ก็สามารถเปิดและปิดได้ ใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็ปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากได้ เรียกว่านอนชมดาวก็สามารถเปิดได้ จุดนี้ก็เป็นท่อลมอีกจุดหนึ่งครับ เขาก็จะมีเป็นตัวซิปกันเอาไว้อีกทีนะ หลายคนกลัวอาจจะมีอะไรไปโดนนะครับ ตัวนี้เป็น พี วี ซี อย่างหนาเลย แล้วก็ยังมีชุดคลุม ปิดมาอีกชั้นหนึ่งนั่นเอง แข็งแรงแน่นอน นี้เราปิดผ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดผ้ากันดู สำหรับใครที่อยากจะได้แบบ วิวโล่งๆแบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ในงานของเซียแคมป์ครั้งที่สามนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เปิดได้เหมือนกัน สองบานนะครับ นี่พอเปิดเราจะเป็นแบบนี้เลย ฟิลหลังคาก็ประมาณนอนชมดาวแบบชิลๆ ดูฝนตกใส่หลังคาแบบชิลๆแบบนี้นะ มาดูในส่วนของหน้าต่างกันนะครับ หน้าต่างก็จะให้เป็นตัวผ้าทึบแบบนี้นะครับ สามารถรูดเปิดได้นะครับ แล้วก็มุ้งสามารถรูดแล้วก็ปิดได้ หรือจะปิดหรือจะเปิดก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ให้มาเป็นสองระบบนะครับ ทั้งด้านบนของตัว ระบบท่อ Air Tube นี่นะครับ ก็ยังมีจุดแขวนของอีกหนึ่งจุด บริเวณคานด้านบน ในชุดก็มีกระเป๋าใส่ของให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าตาก็จะประมาณนี้ คราวนี้มาดูจุดที่เอาลมออกกันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าคือ จุดที่เมื่อกี้เราเอาลมออกนะครับ วิธีการเอาลมออกก็คือปิดมาทางซ้ายนะครับ ก็คือเต็นท์ก็จะได้ยินเสียงแบบเมื่อกี้นะแล้วก็เต็นท์ก็จะฟุบลงมาเลยนะครับ แต่เวลาที่เราเก็บเต็นท์แล้วเนี่ย หรือว่าจะ สูบลมเต็นท์ใหม่นะครับ อย่าลืมเช็คตรงนี้กันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดนะครับ หลังจากที่เราเอาลมออกแล้วเนี่ย เราไม่ปิดตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะสูบลมในครั้งต่อไปนะครับ ลมจะไม่เข้านั่นเอง เพราะว่าลมเข้าปุ๊บก็จะออกทางนี้ตลอดนะครับ ยังไงก็ดูตรงนี้กันด้วยนะครับ และนี่คือการรีวิวนะครับ เต็นท์ลม Air Cruiser นะครับ ที่เป็นโครงสร้างแบบ Air Tube รีวิวกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในงานของ Camping Asia ครั้งที่สามนะครับ จัดที่ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตชั้นสองลานโปรโมชั่นนะครับ และตัวนี้นะครับ Air Cruiser เนี่ยเปิดตัวอยู่ในงานอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีงานตั้งแต่ทั้งวันที่ สิบแปด นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้เท่านั้นนะครับ สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ ใครที่อยากมาพบกับผมและอยากมาเจอตัวจริงของเจ้า Air Cruiser ก็มาเจอกันที่ที่งานนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ